ของเทปสกราว อืม
จังหวัดไทยเนี่ย
<laughs> วันนี้มาบ้านถนนนะฮะถนนกระสังนะ ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
ตอนนี้ตอนนี้ตุลาเราเคยเคยได้ถ่าย
ไม่รู้
สวัสดีก็สุดท้ายนี่
<laughs> ชมต่อคุยกันนิดๆหน่อยๆครับ ก็บนถึง ซอกกราวพันยืงนะฮะเมื่อกี้
ว่าหายหายหน้าหายตา
เฮ้ย หายหน้าหายตา
หายตาหายหน้าหายตาจากวงการไม่เห็นหน้าก็เลยคิดถึง
คิดถึงครับคิดถึงฮะ
คิดถึงอย่างแรง
เคยร่วมงานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับมูเฮา อ่า
นึกว่าไม่มาเสียแล้ว
มามาอยู่ <laughs> วันนี้มาบ้าน ถนนนะครับผม ตำบลโคกเหล็กนะฮะมาในงานฌาปนกิจ นะครับ ก็มีหนังครับสวัสดีครับ อ่า
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนเลยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แมน โอ้ ดูเหมือนชุดใหญ่เนาะนี่เขาลงชุดใหญ่หรือเปล่า
ฮะ
อันนี้มาติดตามหน่วยของดำรง
ท่านแค่บอกน้อยปล่อยหมู่พวกเดินว้าเว
คมสัน <laughs> ว้าวีเลยว้าวีวีว้า
นึกว่าปล่อยไปไหนไปด้วยกันนี่ปล่อยหมู่พวกเดินว้าเว
ผมก็ต้องตาม <laughs> ชมบรรยากาศครับผมเออแม่ค้านะอยู่ข้างทางเลย เยอะฮะ อันนี้กระปูนระบายสี นะครับ แม่ค้าเยอะ นี่ครับแม่ พื้นที่ฉายนะครับผมของดำรงคมสันวันนี้ฮะ โอ้โจ คงโจสวยเหมือนจะทาสีใหม่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม โอ้โห
ไปไหนมาเพิ่งโคเห็นนานี่
โอ้นานๆออกทีไม่ค่อยได้ออกงาน <laughs> ไม่ค่อยสบายด้วย นี่สวัสดีครับยอดแก้วเยอะ เออไหว้เหมือนพระเลยเยอะ <laughs> ตอนนี้อยู่ก็ตั้งจอกลางทุ่งนาเลยนะครับ เนื้อที่กว้างขวาง อืม <laughs> ทางนี้ทางนี้ขายดี ขายดีมากอง <laughs> ปกติแล้วตรงไหนขายดีก็มาตรงนั้นนะครับผมอันนี้ก็มาติดตามหน่วยของ ดำรงคมสันนะครับผม นะฮะโอ้จอ จอเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเราไปถามทีมงานดีกว่านะครับเราไม่ชอบกะนะกลัวผิด นะครับผม จอใหญ่จอใหญ่อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ลงจอกี่เมตรนะฮะ
สิบหกครับ
สิบหกเลยนะสุดยอดชุดใหญ่ โอ้จอใหญ่ครับแต่ตัวลำโพงข้างละ เท่าไหร่ล่ะ ข้างละหกนะฮะเยอะ สุดยอดเลย นะครับผมจอสิบหกครับวันนี้ดำรงคมสันลงจอสิบหกเมตร นะครับ กับพื้นที่โอ้โหกลางทุ่งนานะหลังจากที่ พี่น้องได้ทำนากันเสร็จเรียบร้อยก็พื้นที่ว่างนะครับเหมาะสำหรับหนังกลางแปลงลงตรงไหนก็ได้ครับ พื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างขวาง นะฮะโอ้ ตู้นี่สุดยอดนะครับของดำรงคมสันใช้ประดิษฐ์เจริญนะครับตู้ เห็นวันนั้นเห็น ขนตู้ใหม่มานะฮะนี่ นี่ครับผมประดิษฐ์เจริญโอ้โห อันนี้เป็นอ่า ความชอบนะครับของ อ่าพี่เป๊ะนะฮะดำรงคมสันนะครับชอบ ตู้แบบนี้นะครับ เป็น บางคนก็เรียกว่าเบสกระแทกล่างนะฮะ เป็นตู้เฟดลำโพงเฟดนะครับผม ตู้สวยมากเลยฮะ สวยจริงๆดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะระเบิดระเบ้อเลย ไฟบีมอยู่ข้างบนนะฮะโอ้โหสุดสุดๆไปเลยนะนี่ไฟ กระพริบตามเสียงนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ผมพูดอย่างนี้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็ฮอนนะฮะสองปากข้างละสองปากก็เหมือนเดิมนะครับเสียงแหลม นี่ฮะเสียงแหลม สองกล่องด้วยกันนะครับนี่ กล่องละหกหก หกอะไรเขาเรียกว่าหกอะไรหกปากหกปากอะไรดอก ไฟสโตบนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ดูหนังดีนะครับบ้านบ้านบ้านถนนนะดูหนังชอบดูหนังครับ พี่น้องก็ชอบดูหนังอันนี้เป็นงานฌาปนกิจก็จะภาพถ้าจะอยู่ทางนู้นนะครับผม ยังไม่เห็นผู้จัดการเท่าแก่เลย วันนี้ผู้จัดการเดี๋ยวดูผู้จัดการก่อนครับ กำลัง ขึ้นครูไหว้ครูนะก่อนที่จะบรรเลงนะครับไม่ว่าหน่วยไหนก็แล้วแต่นะครับต้อง ขึ้นครูก่อนนะฮะใช่ไหมผู้จัดการสวัสดีครับ นี่ฮะขึ้นครูไหว้ครูก่อนที่จะบรรเลงสวัสดีครับเจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพเจ้าภาพรองเจ้าภาพหรือเปล่านั่นนะ เจ้าภาพเลยนะ อ่า นี่นะครับไหว้ครูยกครูก่อนนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนที่จะเปิดเสียงบรรเลงเนาะท่านอาจารย์ เป็นทั้งอาจารย์และผู้จัดการหลายอย่าง <laughs> เออ ได้ยินไม่ได้ยินก็อยู่แต่ท่านนี่นะฮะ <laughs> ดูว่า <laughs> โอ้ยตายังล้มอยู่ <laughs> อ่า วันนี้เปิดเต็มที่เลย อันนี้เป็นชุดกลางๆจอสิบหกเมตรเนาะ อืม ใหญ่สุดก็ตู้ข้างละแปดใบหรือหรือยังไงเยอะกว่านั้น
ข้างละแปดใบ
ข้างละแปดใบเนาะอันนี้ข้างละหกอ่าแต่เจ้าภาพชอบจอใหญ่ๆทมๆเนอะทมๆก็ว่าอย่างนั้น อ่ะให้แกได้ อ่า ไหว้เจ้าที่ก่อนเอาสวัสดีครับพี่เป๊ะนี่นะฮะ
นายสวัสดีครับ
เท่าแก่ครับเท่าแก่ใหญ่อยู่นี่นี่ <laughs> ยากเลยเนาะโอ้ร้อนมากเลยวันนี้แดดเผาเลย
โอ้ร้อนพี่นายมันทำงานยาก หน้าร้อน ผมมันสู้สู้แดดไม่ได้
โอ้ ก็นานๆทีครับว่าจะมาเยี่ยมเยือนของ อ่าดำรงคมสัน
เออขอบคุณมากขอบคุณมากพี่นาย
<laughs> เกือบลืมเกือบลืม เอ่อสะดวกก็จะมา <laughs> ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ได้มา
เออมีเวลาก็มา
ครับผมอ่ะ อันนี้ก็โอ้โหเดี๋ยวดูชุด ระบบ power คุ้มพลังของดำรงคมสันนะ อ่า ประมาณนี้นะครับขาดไปแท่นหนึ่งครับถ้าเพิ่มเป็นแท่นหนึ่งเป็นชุดใหญ่ฮะ เนี่ยครับประดิษฐ์เจริญซาวนะครับเทอร์โบ ห้าพันห้าร้อย นะฮะสามแท่นข้างล่างจุดเด่นนะครับของดำรงถ้าสี่แท่นก็จะเป็นชุดใหญ่นะ อ๋อกิจการยกละน่าจะเริ่มปล่อยเสียงแล้ว ข้างบนก็จะเป็นโรเยลครับผม แอล สองพันสี่ร้อย นะครับข้างบนสุดก็โรเยลเหมือนกันครับผม เอส หนึ่งพันสองร้อย อืม นะครับตามนี้ใช้โร โรเยลนะฮะทางนู้นก็เป็นโรเยลเหมือนกันครับของครอส เริ่มบรรเลงแล้ว อ่ะสตาร์ท standby เริ่มโดยเท่าแก่ฮะลงมือเอง <laughs> สองคูณสอง <laughs> รวมรวมโดยช่วยกัน ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับขอบรรเลงแล้วครับผมเปิดละ ชมกันยาวๆเลยนะฮะคลิปนี้ อืม standby เรียบร้อย ของเทต้องดังพัดลมพัดลมดังอย่างนี้นะครับผม อ่ะบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวชมอีก สักคลิปหนึ่งครับต่อจากนี้ฮะ ขอบคุณพี่น้องนะครับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ ครับขอบคุณมากมายนะฮะเนี่ย ชุดนี้นะครับติดต่อได้นะครับราคาเท่าไหร่ก็ติดต่อจากดำรงคมสันได้เลยครับ แล้วก็ถามราคาได้นะครับ ครับคืนนี้สวัสดีครับ